สวัสดีค่ะวันนี้พบกับพี่ฝนที่เต็นต์รถส่งพลมยนต์สาขาหนองเสือนะคะศูนย์รวมรถกระบะมือสองในจังหวัดกาญจนบุรีนะคะวันนี้เดี๋ยวจะมาอัปเดตโปรโมชั่นดีๆกับทางส่งพลมยนยนต์ของเรานะคะต้อนรับเทศกาลส่งการที่จะมาถึงภายในอาทิตย์หน้านี้นะคะสําหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจรถมือสองของเต็นต์รถส่งพลมยนต์ของเรานะคะตอนนี้มีโปรโมชั่นครับฟรีซัมเดือนเลยนะคะคุณลูกคา้าถ้าคุณลูกคา้าท่านใดที่สนใจ โปรโมชั่นนี้ติดต่อเข้ามาได้ที่ทรงพลลุมยนต์ของเรานะคะและก็วันนี้พี่ฝนจะมาอัปเดตลดเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะคะเป็น Isuzu D-Max เครื่องยนต์2.5 h i r ด d e r นะคะตัวนี้จะทรงลงลอเป็นยีรับแคะให้มาแล้วร้อยแล้วนะคะตัวรถเป็นปี2010นะคะเดี๋ยวเรามาชม รายละเอียดของตัวรถคันนี้กันเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวตัวนี้ก็น,นะคะก็คือเป็นรุ่นสี่ประตูนะคะเป็นไฟข้อลำตัดแบบนี้นะคะมาด้วยไฟหน้าโปรเจคเตอร์แล้วก็กระจังหน้าโครเมียมสวยๆแบบนี้นะคะรูปรักษณ์ภายนอกนี่ก็จะเดิมๆมาเลยนะคะแต่ว่าจะทรงเป็นทรงยีราฟแถมมาให้แล้วนะคะล้อแม็กขนาด18แแล้วก็ ยางนี่ยังดีอยู่นะคะยังใช้งานได้ดีอยู่สภาพดีอยู่นะคะตัวรถเนี่ยจะเป็นสีขาวมุกนะคะออกท้างจากโรงงานมาเลยสยัญลักษณ์แฮนเดิลยังมีครบนะคะไฟเลี้ยวในกระจกมองข้างกระจกมองข้างเป็นแบบโครเมียมมือจับแบบโครเมียมนะคะตัวนี้เป็นยีราฟแค่แต่ว่าตัวนี้ไม่ได้ติดตั้งบันไดข้างมาให้นะคะตัวนี้ สีเนี่ยก็จะแบบเดิมๆมาเลยแต่ว่ามันก็จะมีริ้วรอยบ้างนิดหน่อยนะคะตัวนี้ยังไม่ได้เก็บงานเอามาล้างทําความสะอาดทําภายในแล้วก็ล้างตั้งสิวเอามาตั้งจอดไว้ก่อนเลยนะคะแต่จะมีรอยเล็กๆน้อยๆอันนี้เดี๋ยวดูแลเก็บงานให้นะคะมาด้านท้ายของตัวรถนะคะตัวนี้เป็นรุ่นตัวซูเปอร์แพติัมนะคะคือตรงรุ่นเป็นปี2010นนะคะมีกล้องมองหลังมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะตัวนี้เป็นออปชั่นของ เขาเลยนะคะเดี๋ยวเราพาไปชมด้านในของตัวรถก,กันค่ะสำหรับด้านในของตัวรถตัวนี้นะคะก็จะเป็นสภาพเดิมๆนะคะพวงมาลัยเดิมนะคะแล้วก็ภายในเนี่ยก็จะเป็นเบาะผ้าภายในสีครีมนะคะสะวย แล้วก็บอร์ดเนี่ยไม่มีขาดไม่มีแตกใดๆทั้งสิ้นนะคะภายในสวยสะอาดใหม่ทําสปาทําครีนให้ใหม่หอมๆเลยนะคะคุณลูกค้าตัวรถปิปี2010นะคะราคาอยู่ที่4 1 0 0 0 0บาททวนเท่านั้นนะคะสำหรับคันนี้นะคะเเลขมไม่เยอะนะคะ152,000กิโลเท่านั้นออปชั่นก็จะมีกล้องมองหลังมีบลูทูธอะไรมาให้ครบเรียบร้อยแล้วเป็นเกียร์ธรรมดา5สปีดนะคะ เดี๋ยวเราไปสรุปราคาด้านนอกของตัวรกันเลยนะคะสำหรับตัวนี้นะคะเป็น isuzu d max เครื่องยนต์2.5งด h y n d e r ปี2010 super platinum นะคะจะทรงเป็นยีรับแคะแต่งซึ่งมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะราคาอยู่ที่410,000บาททวนเท่านั้นนะคะสำหรับ คันนี้ฟรีดาวออกได้ทุกอาชีพและก็ไม่ต้องใช้คนคำ้ำไม่ต้องมีสเตตเมนก็สามารถออกรถกับทางทรงพลุมยนตของเราได้นะคะและก็โปรโมชั่นคับฟรีสมเดือนก็ยังมารับสิทธิ์กันได้ถึงสิ้นเดือนเมษายนนี้เท่านั้นนะคะ,ะฝากคุณลูกค้ากดไลค์กด Subscribe ให้กับทางทรงพลุมยนตของเราด้วยติดต่อเข้ามาได้ที่เบอร์โทรที่ขึ้นด้านล่างนี้เลยนะคะวันนี้ขอจบการรีวิวไปเพียงเค่นี้ค่ะสวัสดีค่ะ